ขอโอกาสพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูปทุกนาม ตลอดแม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ผู้มีบุญทุกท่านทุกคน วางมือลงเสีย <coughs> วันนี้ ฝนตกโปรยโปรยหลวงตาว่าเนาะ เย็นสบายดี <coughs> ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ แม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมทั้งหลาย <coughs> โลกมนุษย์เป็นโลกแห่งการศึกษาดังที่หลวงตาได้ปรารภไปเมื่อคืน มีทุกอย่าง มีทุกทุกอย่างให้เราได้ศึกษา วันเดียวนี่มีทุกอย่าง <coughs> บางทีก็ร้อนบ้าง <coughs> บางทีก็เย็นบ้าง บางทีฝนก็ตก บางทีแดดก็ออก บางครั้งบางคราวลมก็โปยโปย บางครั้งบางคราวลมก็มาก เป็นต้น อันนี้คือโลกมนุษย์ บางครั้งบางคราวแผ่นดินถล่ม เมื่อไม่นานมานี้ก็แผ่นดินไหว ชาวโลกก็ลำบาก <coughs> ทุกคนไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น แต่ว่า โลกมนุษย์ มันเป็นสภาวะ คือความมีความเป็นเองของมัน เอาลงให้เจ้าน้อยเนี่ยขนาด ความมีความเป็นเองของมัน หลวงตากับไม่ค่อยถูกกันปานใด คันบ่ได้ปรับแสดงว่าเก่งเติบอยู่ หลวงตาเว้าแต่ละเทื่อบางเทื่อกระดังแห้งบางเทื่อกระดังคอย บางเทื่อก็บ่ดัง อันนี้ก็ไม่แน่นอน ถ้าผู้ใดไม่เข้าใจก็จะบ่น บ่นให้เครื่องขยายเสียงก็มี บ่นให้คนเปิดก็มี แล้วก็บ่นโน่นบ่นนี่สารพัด โลกมนุษย์ของเรา แม้แต่ทำกับข้าวทำอาหาร บางที่บางแห่งภรรยาเป็นผู้ทำกับข้าว ตั้งใจทำอย่างดี ก็คิดว่ามันพอดิบพอดีแล้วก็ตักออกมา ยกมาก็เลยเรียกสามีว่าพ่อพ่อทานข้าวพ่อ แม่ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยนะพ่อนะ ฟังแล้วมันอิ่มใจหลวงตาว่า แต่พอสามีไปชิมอาหาร ไม่ถูกจริต เมื่อไม่ถูกจริตก็เลย พูดขึ้นว่า ทำอร่อยกว่านี้ไม่ได้หรือ คือเห็ดบ่แซ่บแท้ ภรรยาได้ยิน ทั้งๆที่ตั้งใจทำให้ ทานด้วยกัน แต่สามีพูดอย่างนั้นภรรยาก็เลยไม่พอใจ เหตุจะแตกเองซะ จบเลย เห็นไหม โลกมนุษย์ของเราเนี่ยถ้าไม่ศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจ ก็จะเป็นทุกข์ นี่เพียงแค่นี้เอง ก็ยังเป็นทุกข์แทบล้มแทบตายทะเลาะวิวาทกันต่อไป เห็นไหม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงแสดงไว้ตรัสไว้ สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือสภาพที่ปรุงแต่งสังขารภายนอกสังขารภายใน เห็นไหม ไม่มีอะไรแน่นอน ถ้าผู้ใดอยากให้โลก มันแน่นอน แสดงว่า ยังเรียนรู้เรื่องของโลกไม่จบไม่เป็นไม่เข้าใจ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายครูบาอาจารย์ แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ญาติโยมทั้งหลาย ศึกษาเรียนรู้ ว่าทุกอย่าง มันเป็นสภาวะย้ำอีก สภาวะแปลว่าอะไร แปลว่าความมีเองความเป็นเองของมัน ไม่มีผู้ใดใครผู้หนึ่ง แต่งขึ้นไม่มีเลย มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เรายังไม่เกิดมา เมื่อเราเกิดมาแล้วก็เห็นมันเป็นอย่างนี้ แม้เราตายไป มันก็เป็นของมันอยู่อย่างนี้ โลกมนุษย์มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ สมเด็จพ่อจึงแสดงแล้วแสดงอีก ทุกอย่างไม่แน่นอน ถ้าไม่ชัดเจนก็ดูมือของเราก็แล้วกัน ถ้ามันคิดอะไรไม่ออกยกมือขึ้นดู เราก็จะเห็นความจริงว่านิ้วโป้ง ใหญ่แต่ต่ำ นิ้วก้อยเล็กก็ต่ำลง นิ้วชี้นิ้วนางนิ้วกลาง ก็เป็นไปตามธรรมชาติของมัน โลกมนุษย์มันเป็นของมันอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้น เวลาเราภาวนาปฏิบัติธรรม ดูให้มันชัด ยืนโน กำหนดรู้ คำว่ายืนหนอมันเป็นอย่างไร ต้องสำเนียกรู้ ยืนหนอ ถ้าผู้ใด ไม่สำเนียก ก็จะไม่รู้ความจริง ยืน หนอ เห็นไหม มันไม่แน่นอน บางครั้งก็พอดี บางครั้งก็ไม่พอดีเห็นไหม ถ้าผู้ไม่เข้าใจก็บอกว่าโอ้ไม่ได้เรื่องอย่างนั้นอย่างนี้ก็ ไม่พอใจ เห็นไหม โง่ไหม ถ้าผู้ใดไม่เกิดความไม่พอใจก็แสดงว่าไม่รู้เรื่องของโลก เนาะ ถ้าเราจะดูแผ่นดิน ที่ต่ำที่สูงดูสิ มันไม่เท่ากัน เหมือนหลวงตาไปกาญจนบุรี ขึ้นภูเขา มันก็สูงขึ้น เห็นไหม แต่บนภูเขาก็มีที่ต่ำที่สูงไม่เสมอกันจริงๆ โยมสุขุม โยมอุทัยวันนิมนต์ไป นั่งปกแผ่เมตตา เขา มีศรัทธา สร้างพระพุทธรูปปางเปิดโลก สูง22 เมตร อยู่บนภูเขาเลย22 เมตร เห็นไหม เวลาลดลงก็ลงมาก็ต่ำลงต่ำลงต่ำลงจากนั้นก็สูงสูงต่ำต่ำสูงสูงต่ำต่ำ เห็นไหม ดูถนนหนทาง ถ้าเราสังเกต บางที่บางแห่งก็เรียบเสมอ บางที่บางแห่งก็ขรุขระ เห็นไหม ถ้าผู้ไม่เข้าใจก็จะปรุงแต่งตามอารมณ์ที่เห็น เห็นไหม มันก็เลยเป็นเหตุให้เกิดความไม่สงบ วุ่นวายจิต ถ้าไม่พอใจบาปก็เกิด ถ้าพอใจบาปก็เกิด น่าคิดไหม พอใจก็บาปเกิดไม่พอใจก็บาปเกิด ถ้าไม่รู้เรื่องก็บาปเกิด เห็นอะไรก็ตาม อันนี้คือเรื่องโลกมนุษย์ พระพุทธองค์พระพุทธเจ้าของเราจึงทรงแสดง ยืนโน มันเป็นอย่างไร ถ้าไม่สำเนียก ก็จะไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันเป็นอย่างไร อาการยืน เพราะฉะนั้นวันนี้หลวงตาจะย้ำตรงนี้สักนิด ถ้ามีโอกาสหลวงตาก็จะให้ ถามได้ครับ ที่ปฏิบัติธรรมมา ดูยืนหนอ เรายืนอยู่ เรากำหนดรู้ยืนหนอ ยืนหนอ ยืนหนอ สมมติกำหนดดูรูปยืน3 ครั้ง อาการยืนมันเกิดดับอย่างไร ครูบาอาจารย์แม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมสำเนียกรู้ สำเนียกรู้ ว่าอาการยืนที่เรายังยืนอยู่นะมันเกิดดับอย่างไร เห็นไหม ถ้า พูดให้มันละเอียดมันละเอียดจริงๆ อ้าวฟังอีกสักนิด จากนั้นไปเราก็คว้า ขึ้นต้นจิตแล้วนะ อยากเดินโน กำหนดที่ไหน พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอน ให้กำหนดลงตรงที่ต้นจิต พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปริยัตยากรวัดพิจโสภาราม อยากเดินโน เอาสติตั้งไว้ที่ไหน แล้วเสนียกรู้อย่างไร อยากเดิน โน เห็นไหม เกิดดับอย่างไร อันนี้ฝากเป็นข้อพิจารณา ทีนี้ก็ขวา ย่าง โน เกิดดับกี่ครั้ง แล้วก็นึกไปที่ เท้าซ้าย ซ้าย ย่างโน เกิดดับกี่ครั้ง ขวา ย่าง โน เดินไป เดินไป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  จนที่สุดเดินจงกรม ครูบาอาจารย์นำปฏิบัติก็จะเตือนสติเตรียม <coughs> ซ้ายย่าง เท้าของเราพอดีกับเท้าขวา นอเหยียบลงยืนพอดี อันนี้คือหลัก แล้วมันเกิดดับกี่ครั้ง อันนี้ฝากนะ สำเนียกรู้ นี่นะท่านก็กำหนด <coughs> ยืนโน 3 ครั้ง ยืนโน ยืนโน เกิดดับอย่างไร แล้วท่านก็กำหนดให้อย่ากลับโน มันเกิดดับอย่างไร อย่ากลับโน อย่ากลับโน มันเกิดดับอย่างไร แล้วก็ท่านก็กำหนดให้กลับโน กลับโน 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 เกิดดับอย่างไร ต้องสำเนียก ถ้าผู้ใดเข้าใจ ว่าที่เราเดินจงกรมอยู่นั้นมันเกิดดับอย่างไร อันนั้น เรียกว่าตัวปัญญา เห็นไหม ปัญญาในการเจริญภาวนา ไม่เหมือนสุตายาน ถ้าฟังแล้วเข้าใจเรียกว่าสุตายาน คิดแล้วเกิดความเข้าใจเรียกว่าจินตายาน ส่วนภาวนาญาณคิดเอาไม่ได้ฝากเด้อ ถ้าเรามาคิดเอาเนี่ย มันเป็นจินตายาน ไม่ใช่ภาวนาญาณ เห็นไหม ในการเจริญวิปัสสนาภาวนา ถ้าผู้ใดไม่เข้าใจ ก็จะไม่เกิดปัญญา เดินทั้งวันก็ไม่เกิดปัญญา นั่งทั้งวันก็ไม่เกิดปัญญาปฏิบัติธรรม9 วัน 10 วันก็ไม่เกิดปัญญา อันนี้เรียกว่าปัญญาในภาคภาวนา ภาวนามยปัญญาเป็นอย่างนี้ สมมติว่าครูบาอาจารย์นั่งอยู่นี่แหละ แม่ชีแม่พราหมณ์ญาติโยมทั้งหลาย มันเกิดดับอย่างไรนั่งอยู่นี่ เรานั่งอยู่นี้มันเกิดดับอย่างไร ถ้าเรากำหนด นั่งหนอ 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 นั่งอยู่นี่แหละมันเกิดดับอย่างไร เห็นไหม ปัญญาในการเจริญภาวนา จะคิดเอาก็ไม่ได้ จะฟังเอาก็ไม่ได้ ย้ำอีก ถ้าคิดเอาก็เป็นจินตายาน ถ้าฟังเกิดความรู้เรียกว่าสุตายาน แต่ถ้าผู้ใดเดินโยกมนั่งภาวนาและเกิดความเข้าใจ อันนั้นจึงเป็นภาวนาญาณ เห็นไหม เราจะขยับตัวก็ตามเราจะทำอะไรก็ตามสำเนียกรู้ ว่ามันเกิดดับอย่างไรอันนี้ย้ำเด้อ มันเกิดดับอย่างไรย้ำอีก ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึง มาบัดนี้ มันเกิดดับอย่างไร แล้วจากนี้ไปจนถึงเวลาแผ่เมตตา แล้วเข้าไปนอน ในขณะที่เรานอนอยู่นั้นมันเกิดดับอย่างไร นอนอยู่นั่นแหละมันเกิดดับอย่างไร เห็นไหม จนถึงเวลาเราลุก แล้วมันเกิดดับอย่างไร และจนถึงเวลาที่เรามาทำวัดเช้า มันเกิดดับอย่างไร ทำวัดเช้าเสร็จเราทำนู่นทำนี่อะไรต่างๆก็ตามครูบาอาจารย์ออกบิณฑบาต การไปบิณฑบาตมันเกิดดับอย่างไร สังเกตสำเนียก ให้มันชัดเจน เห็นไหม แต่ขอย้ำอีกว่าโลกมนุษย์เป็นโลกสมมติ โลกสมมติ อย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายครูบาอาจารย์แม่ชีแม่พราหมณ์พ่อพราหมณ์ญาติโยมทั้งหลาย อันนี้เรียกว่า ยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ตาย อันนี้สรุปไม่ฟังนะ อันนี้เรียกว่ายังไม่ตาย ยังไม่ดับ เพราะยังหายใจได้อยู่ โลกสมมุติว่ายังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตาย แต่ถ้าว่าเรามาปฏิบัติธรรมกัมมัฏฐานเจริญวิปัสสนาภาวนา ต้องสำเนียกรู้ ยืนก็เกิดดับ เกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้น เราเดินก็เกิดดับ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 อยู่อย่างนั้น เรามานั่งอย่างนี้ก็เกิดดับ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  อยู่อย่างนั้น เห็นไหม เราไปนอนก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับอยู่อย่างนั้น ท่านจะเรียกว่าสภาวะ